ใส่แค่นี้
อาหารเช้าสำหรับวันนี้นะคะ เป็นมื้อฟรีค่ะที่โรงแรมเขาจัดให้อะค่ะ วันนี้เรานอนโรงแรมกันนะคะ เราไม่ได้นอนบ้านใครบ้านหนึ่งค่ะ ข้าวต้มเนี่ยเรามากดดันเขาอะค่ะ จริงๆเขาต้องต้มต่ออีกนานนะคะ เม็ดยังไม่บานเลยค่ะ
แต่นี่นะคะ
ขายกล้วยน้ำว้าเพื่อกล้วยน้ำว้าโรงแรม
กล้วยน้ำว้านะคะ สวยงามมาก
ตอนแรกนึกว่าจะไว้น้อง
อันนี้นะคะ โรงเรียนเปิดพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนพวกเราโรงเรียนเปิดวันนี้ค่ะ
ข้าวต้มกันค่ะข้าวต้มเช้าเพื่อความสดชื่นค่ะ
นะคะข้าวต้มเช้าค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกาแฟนิดนึงขนมปังเขาบอกรอแป๊บ
ยังไงก็ ต้องขอโทษทุกๆท่านที่ทำงานด้วยนะคะ
กราบงามๆขออภัยนะคะ
เป็นเพราะว่า สุภาพบุรุษคนนี้ของเรา
ต้องการพักผ่อน
ไม่ใช่นะ
จะไม่ฝืนการขับรถนะคะ เพื่อส่งพวกเราโดยสวัสดิภาพ
ดี ต้องนึกถึงคำนึงถึงความปลอดภัยของพวกเรานะคะ
จะได้ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
อ่า
บ้วงไม่ขับค่ะ
ส่วนคนนี้นะคะ
กินอย่างเดียว
บอกคุณครูเลยค่ะว่าวันนี้ผม ลาหยุดหนึ่งวันครับผม
อ๋อ
โอ้ร้อน
รีบจัด